บูครับ อาบูหิวไหมอยากกินอะไรหรือเปล่า หิวข้าวไหมลูกกินขนมไหมอ่ะ รู้จักไหมลูกขนมทิพย์ หนูอยากกินขนมทิพย์ไหมลูกอ่ะสวัสดีครับสวัสดีครับกินขนมทิพย์นะขนมทิพย์ขนมทิพย์อ่ะปาก อึ๊บ อร่อยไหมลูก อร่อยไหมลูก อร่อยไม่อ้วนเนี่ยดีมากดีต่อสุขภาพนะลูกนะเอาอีกอันหนึ่งไหมลูกเอาอีกอันหนึ่งไหมอ่ะกินขนมทิพย์ ขนมทิพย์อ่ะทำไงก่อนสวัสดีครับ สวัสดีครับยังสวัสดีครับกินขนมถ้ากันตาจะไม่ให้กินแล้วนะ อยากกินไหมอ่ะอยากกินทำไงสวัสดีครับ สวัสดีครับขนมทิพย์ลูกขนมทิพย์อ่ะกิน อร่อยไหมลูก เนี่ยมันดีต่อสุขภาพของหนูหนูจะได้ไม่อ้วน อ้าวทำตกเหรอลูก อาหารลูกหา มันดีต่อหนูนะลูกนะ หนูทำอะไรอะลูก อาการหนักนะลูก เป็นไรอะลูก หนูจะเอาอีกชิ้นไหมลูก หนูเป็นไรลูก โอ้โห โอ้โห อาบู เป็นไรลูก เอาอีกชิ้นไหมลูก เอาขนมทิพย์อีกชิ้นไหมลูกเอาอีกไหม อ่ะสวัสดีครับ สวัสดีครับขนมทิพย์ขนมทิพย์ลูกขนมทิพย์ อร่อยไหมลูก อร่อย อร่อยมากๆเลย อร่อยมากๆเลยอุ้ยเฮ้ยขนมทิพย์ลูกขนมทิพย์ ขนมทิพย์ อาบูบูน่ารักที่สุดเลย อาบูบู เควิน หนูหาว่าหนูอยากกินขนมทิพย์เหรอหนูอยากกินขนมทิพย์เหมือนกันเหรอเอาไป กิน เควินไม่ชอบกินขนมทิพย์มีแต่อาบูนี่แหละที่ชอบกินขนมทิพย์ ขนมทิพย์อะลูก เอาอีกชิ้นเหรอลูก อยากกินอีกชิ้นเหรอลูก อ่ะ ชิ้นสุดท้ายแล้วนะเดี๋ยวป้าจะไปนั่งทำงานแล้วนะกินขนมทิพย์นะชิ้นสุดท้ายหนูจะได้ไม่อ้วนอ่ะ หนูจะได้ไม่อ้วน โอเคนะเราไปให้ชิ้นสุดท้ายแล้วโอเคไป เอ้ากินเบาโอเค อร่อยไหมลูก อร่อยไหมครับ นมทิพย์ลูกนมทิพย์ เก่งน่ารักมากเลยอาบู ไหนดูตัวสิโอ้โหตัวตันไปหมดแล้วลูก เก่งน่ารักสดใสฟุ้งฟริ้งตะมุตะมิตะมุตะมะตะมะตะมะ อันย่า